การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยก็ยอมรับนะครับว่านักลงทุนนั้นชะลอการลงทุนและรอติดตามปัจจัยสถานการณ์การเมืองในประเทศไทยเป็นหลักเลยครับ นายวีริศ อัมระปาลนะครับผู้ว่าการการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยก็บอกว่าหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญนั้นมีมติให้นายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวนะครับก็ยังไม่ส่งผลต่อภาพรวมของการลงทุนนะครับแต่ว่านักลงทุนอาจจะรอดูสถานการณ์1เดือนจากนี้ก่อนนะฮะแต่ในระยะยาวก็ยังเชื่อมั่นและสนใจที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศไทยครับเชื่อว่าก็ไม่น่าจะถึงขั้นย้ายการลงทุนไปประเทศอื่นนะครับโดยเฉพาะเวียดนามนั้นถูกพูดถึงกันมากเพราะประเทศไทยน่าลงทุนกว่าเยอะขณะที่นายอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบมจ.ปตท.นะครับได้พูดถึงจากปัญหาวิกฤตโควิด -19 ที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้ปตท.มีแนวคิดจะปรับเปลี่ยนธุรกิจให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นละจากเดิมที่เน้นสร้างความมั่นคงทางพลังงานเป็นแนวคิดใหม่เรียกว่า Powering Life with Future Energy and Beyond นะครับคือขับเคลื่อนทุกชีวิตด้วยพลังอนาคตพลังงานสะอาดและก็ธุรกิจใหม่ที่ใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลแล้วก็ปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของคนไทยและคนทั่วโลกด้วยนะครับ